เดอะช็อค ย้อนยุค
มาติดตามฟังเรื่องของคุณหมอกกันก่อนนะครับปัจจุบันนี้อายุสามสิบเก้าปีอย่างที่ผมได้บอกไปเรื่องของโรงหนังเก่าที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพครับสวัสดีครับคุณหมอก
ครับ สวัสดีครับผม
นะครับคุณหมอกตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เอ่อผมอยู่ย่านเกษตรนวมินทร์นะครับ
แถวแถวเกษตรนวมินทร์นะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
ครับผม เอ่อนั่งคุยโทรศัพท์อยู่คุณเนี่ยครับ
นั่งคุยโทรศัพท์อยู่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับหมายถึงว่าอาชีพทำอะไรอยู่
อ๋อ อ๋อครับผมผมทำงานอยู่กับเอ่อหนังสือแมกกาซีนของฉบับหนึ่งอะนะฮะ
เป็นทำงานอยู่ในส่วนของหนังสือแมกกาซีนเล่มหนึ่งก็แล้วกันนะ
ครับผมครับผม
นะครับเรื่องของโรงหนังเก่าที่ว่านี้เนี่ยโรงหนังนี้แน่นอนครับปิดไปแล้ว
ครับปิดไปนานแล้วครับผม
นะครับ ปัจจุบันนี้กลายเป็นตลาด
ครับผมคือ
เป็นตลาดที่หนึ่งก็แล้วกัน
ครับผมทีนี้โรงหนังเนี่ยเขามาดัดแปลงเป็นโกดังเก็บของเก่า
อืม ครับ ครับ
เก็บของเก่าแล้วชั้นหนึ่งชั้นสองนี่จะเก็บของเก่าพวกเอ่อเฟอร์นิเจอร์เก่าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับแล้วข้างบนนี่จะทำเป็นสตูดิโอ
อือฮึ อ๋อครับผม
ครับผม
ฮะ
ชั้นบนชั้นสามนี่จะทำเป็นสตูดิโอ
ครับ
ทุกอย่างของเก่าเก้าอี้เก่าตู้เก่า แม้แต่ตุ๊กตาอะไรพวกนี้ก็จะเก็บ เก็บไว้แล้วก็แม้แต่ไฟที่ส่องในห้องผ่าตัด
อืม ครับ
ก็จะอยู่ที่นี่
อืมอืมอืม
ฮะ ถ้าถ้าผ่านไปถ้ามองเข้าไปก็จะเห็นโคมไฟผ่าตัดเนี่ยห้อยเป็นระยงระยางเต็มไปหมดอยู่ด้านหน้านะฮะ
ครับครับ
ครับผมก็มีอยู่วันหนึ่งอะช่วงสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เอ่อตรงเนี้ยส่วนส่วนมากพื้นที่จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะว่ากลัวของที่เราเก็บรักษาไว้เนี่ยจะเสียหายแล้วก็จะเจอประเภทอีลักอีหยิบด้วยก็เลยไม่ค่อยเปิดให้ใช้เท่าไหร่
อืม ครับ
ฮะถ้าอ่าถ้าไม่สำคัญจริงๆก็จะไปถ่ายที่สตูดิโอแถวแถวรอบนอกนะฮะ
อือฮึอือฮึ
ทีนี้สตูดิโอตรงเนี้ยเอ่อนานๆทีเจ้านายจะให้มาใช้พื้นที่
ครับ
ครับ มันผมเนี่ยจะต้องเป็นคนเอาของอะไรมาเตรียมเตรียมห้องถ่ายให้เขา
อืม
ฮะแล้วก็เขาเอ่อทางตากล้องหรือว่าพวกที่ออกแบบหนังสือเนี่ยเขาต้องการแบบไหนผมจะต้องยกเฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ยเข้ามามันมีทั้งเฟอร์นิเจอร์หลุยอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จับเซตจับอะไรหมดเรียบร้อยหมดละ
ครับ
มาถึงตาที่จะถ่าย ตากล้องเขาบอกผมว่าเอาตุ๊กตาตัวนี้เข้ามาทำไม
อืม
ตุ๊กตาตัวนี้เอาเข้ามาทำไมผมมันไม่มีอะฮะมันจะมีตุ๊กตาตัวไหนอยู่อีกอะ
ครับ
ฮะผมก็หาแล้วเขาก็ดูในกล้องเขาเรียกผมมาดูเนี่ยเขาเรียกผมมาดู
อืม
ตุ๊กตาก็ตัวประมาณชักกี้อะครับ
ชักกี้หมายถึงว่าอ่าชายเพลไอ้ตุ๊กตาผีสิงน่ะนะฮะ
ครับผมครับครับ
ที่ถือมีดไล่ฆ่าคนน่ะนะ
อ่านั่นแหละ
อ่าอ่าแค้นฝังหุ่นน่ะนะครับ
ฮ่าฮ่าตัวประมาณชักกี้เนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ทีนี้ ก็ ผมก็เห็นแต่ว่าผมก็ไปหามันไม่มีเขาบอกเออผมก็เลยว่าเออพี่กล้องพี่มีปัญหาบอกเขามาเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วก็
อืม
มันก็มันก็หายไปแล้วนะ
ครับ
ลืมเรื่องนี้จนทำงานเสร็จละประมาณสี่ทุ่ม
อือฮึ
ทุกคนลงไปรอกันอยู่ข้างล่างหมดมีเหลือแต่ผมอะ
ครับ อืม
เก็บ เก็บของเก็บอะไรเนี่ย มันเหมือนว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
ฮะมันเหมือนมีใครมาอยู่ข้างหลังเราอะไรแวบๆอยู่ข้างหลังเราอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
ซึ่งก็เป็นที่เข้าใจนะคุณแจ็คว่าอ่ามันเป็นที่เก็บของเก่า
ครับ
ฮะมันก็จะต้องมีอะไรบ้างอ่ะ
อืม
อืมผมก็เก็บไปเก็บไปรีบไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่า รีบๆเก็บเข้าที่เข้าทางเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็จะไม่ได้มาที่นี่อีกแล้วไงฮะ
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผม ทำงานอยู่ตรงนั้นนะทั้งวันนะผมเดินซื้อของอะไรขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอด
อืม
ตุ๊กตาตัวนี้ผมไม่เห็น
ครับ
ผมเห็นอยู่ที่กล้องทีนึงแต่ขาที่ผมลงไปเนี่ยผมจะต้องเอ่อลงไปอีกหลายรอบลงไปข้างล่างเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่สองไม่เป็นไรครั้งสุดท้ายครับ
อ้อ
มันจะมีประตูอยู่ประตูนึงซึ่งเป็นบานกระจกใส
ครับ
ตัวตุ๊กตาตัวที่เห็นในกล้องเนี่ย
อ้าว
มันมายืนอยู่ชั้นสอง
เฮ้ย
ฮะมันมายืนแบบยืนอยู่ชั้นสองเนี่ย
อืม ครับ
ฮะผมตกใจเลยฮะ
อืมอืม
ครับที่ แบบเฮ้ยมันมาได้ยังไงทั้งเอ่อทั้งโรงเนี่ยผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นตุ๊กตาตัวนี้
ครับ
ที่เห็นก็จะมีอุลตร้าแมน
อืม
และอะไรทั้งหลายแหละที่ที่เขาเอามาเก็บกันนะนะฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็มีพวกเอ่อสตาฟสัตว์ทั้งหลายที่แขวนตามผนังนึกออกไหมฮะ
อืม นึกออกครับ
ครับผมแต่ตุ๊กตาตัวนี้ให้ตายนะครับให้ไปรื้อทั้งโรงก็ไม่มี
เอ่อตุ๊กตาที่ว่าในลักษณะมันเป็นยังไงครับ
อ๋อมันเป็นตุ๊กตาเด็กผู้ชายอะฮะ
อืมอืมอืม
อ่าใส่ชุดใส่ชุดเอี้ยมอะฮะ
ใส่ชุดเอี้ยมคล้ายๆกับชักกี้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ฮะคล้ายๆกับชักกี้แต่หน้าหน้าหน้าตานี่ก็คือเป็นเด็กฝรั่งแต่ว่าไม่ไม่ได้เละอะไรประมาณชักกี้
จะไม่น่ากลัวใช่ไหมฮะเออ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 
ฮะไม่กลัว ฮะ ฮะ
ครับ
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย ผมก็ไปหาผมไปหายังไงก็ไม่เจอเพราะว่าผมหลังจากวันนั้นที่ผมเจอแล้วนะฮะ
อืม ครับ
อีกสองวันผมกลับมาที่เอ่อห้องเก็บของนี่อีก
อืม
ไม่มี ไม่มีผมผมลองเดินหาเพราะมันเป็นช่วงวันมันไม่น่ากลัวครับเพราะเราเปิดแสงเปิดอะไรเข้า
ครับ อืม
ไม่มีฮะคุณคุณแจ็คครับ
ครับพี่
ครับ
โอ้
ซึ่งเรื่องเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้เพราะว่ามั้นเอ่อ
โอ
ถ้าถ้าผ่านไปถ้าเกิดคุณแจ็คมีโอกาสผ่านไปที่นั่นนะฮะคุณแจ็คมองเข้าไปเถอะตรงเนี้ยมันจะมี
ครับ อือฮึอือฮึ
ไฟตามห้องผ่าตัดอะไร
ครับ
และที่จุดเด่นสำคัญมันจะมีตุ๊กตาเป็ดเอ่อตุ๊กตาเป็ดวางอยู่บนหลังคา
อื มอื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 ม
ฮะ อ่าอยู่ใจกลางกรุงเทพนี่แหละครับ
ครับครับคือต้องบอกว่าอยู่แถวแถวก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากร้านเดอะช็อคสักเท่าไหร่นัก
ครับผม ไม่ไกลฮะ
เออ
เอาเอา บอกชื่อถนนได้ไหมฮะ
ได้ครับผมว่าถนนนี้มันยาวมันกว้างมากนะ
ถนนลาดพร้าวฮะ
เออแค่นั้นก็พอ
ฮะอยู่แถวถนนลาดพร้าวนี่แหละ
ครับผม
ฮะถ้า
นะฮะ
ฮะถ้าผ่านไปนะ
ครับแล้วพี่หมอกครับผมกำลังจะถามพี่หมอกว่าแล้วที่หมอกที่พี่หมอกเล่ามาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะครับในเรื่องของตุ๊กตาที่ที่พี่หมอกเล่าให้ฟังเนี่ยพี่หมอกคิดว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรตุ๊กตามาได้ยังไง
ฮะ ครับผมก็ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้เพราะว่าเอ่อ ผมไปถามคนที่เขาดูแลจริงๆแล้วนะนะฮะ
อ่า
ผมก็บอกว่าเออพี่ตุ๊กตาขนาดเนี้ยมีไหมอะไรเนี่ยเขาบอกของเล่นขนาดเนี้ยไม่มีไม่เคยเห็น
ครับครับ แล้วมันมาได้ยังไง
ครับมันมาได้ไงเนี่ยแหละผมก็ไม่เข้าใจแล้วเสร็จแล้วเออเขาจะมีตู้เก่าเขาก็บอกผมนะ
เออ ครับ
เออเขาก็เคยเล่าคนที่เคยโดนอะไรเนี่ยพวกตู้พวกเอ่ออะไรเงี้ยมันจะมีเสียงคนเปิดตู้แอดอาร์แอดอาร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่เขาไม่เคยเจอตุ๊กตาแต่ผมบอกว่าผมเจอตุ๊กตา อ่าผมบอกว่าเออเขาก็บอกผมว่ามันมันมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ทำงานที่นี่และที่จะโดนนะนะ
เออ ครับ เออผมผมยังข้องใจอยู่ว่ายังแปลกอยู่ว่าทำไมต้องเป็นตุ๊กตาไง
ครับผม
ก็ไม่มีใครให้คำตอบพี่หมอกได้ใช่ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นตุ๊กตา
ไม่มี ฮะไม่มีใครให้คำตอบตรงนี้ได้แล้วก็ที่นี่เอ่อเจ้านายเขาจะห่วงมาก
เออ ครับ อืม
เพราะว่ามันมีของชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรซึ่งเป็นของหายากนะฮะ
ครับ อือฮึอือฮึ
ตั้งแต่โต๊ะตัดผมสมัยโบราณซึ่งทำด้วยไม้
ครับ
ที่เขี่ยบุหรี่ ที่เป็นไฮไลท์เหมือนอ่าถ้วยอ่าอะไรคบเพลิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
ฮะทุกอย่างจะเป็นของเก่าหมด
โอ้เก็บไว้ในโกดังนี้
ครับเก็บไว้ในโกดังรูปภาพ้เก่าๆรูปภาพเก่าๆรูปอ่าวังเก่าๆอะไรเงี้ยสะพานพุทธสะพานอะไรเราจะจะไปหาดูได้ที่นี่หมด
โอ ครับครับ ทุกวันนี้ของนี้ก็ยังอยู่
ทุกวันที่ของก็ยังอยู่ครับผม
เปิดให้คนนอกเข้าไปดูไหมครับ
เอ่อคิดว่าไม่นะฮะนอกจากว่าคุณจะมาขอใช้สถานที่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะอืม ครับ อ๋อ
ฮะอย่าง The Shock ผมไม่แน่ใจนะถ้าถ้าลองลองติดต่อเข้าไปอาจจะได้
ครับ อืมอืมอืม
เข้าไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะได้ครับแต่ว่า
ครับผม โอ้
สถานที่เนี่ย เขายังไม่เปิดเป็นทางการนะฮะ
ครับผม
ครับผมครับ
เออฮะ เอาละครับพี่หมอกนั่นคือเรื่องราวที่ไปเจอเจอมาในต้องบอกว่าเป็นโรงหนังเก่าแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำเป็นโกดังเก็บของ
นะครับแล้วชั้นสาม
บางส่วนก็ทำเป็นสตูดิโอ
ครับสตูดิโอฮะ
เออนะครับอยู่แถวๆถนนลาดพร้าวนะ
ฮะฮะ ครับผมครับ
นะครับเอาละครับพี่หมอกขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับเออขอให้บ้านใหม่อยู่สบายอยู่เรานานๆนะผมดีใจนะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยได้ได้เจอกัน
สวัสดีครับผม ครับผม ฟังกันทุกวันเลย
ไม่ฮะไม่ต้องมารอเสาร์อาทิตย์ละ
ได้ครับผมยังไงก็ติดตามกันนะครับ
<laughs> ครับผม ครับยังไงก็ฝากสวัสดีปีใหม่พี่ป๋องแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับขอมีความสุขนะครับ
ขอบคุณคร
คัรับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
เดอะช็อคย้อนยุค